สวัสดีครับ วันนี้ผมทีมงาน POSPOS นะครับ จะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวเครื่องพิมพ์บาร์โค้ดนะครับ ตัวนี้เลยนะครับเป็นรุ่น Xprinter นะครับ XP ดี ที สี่สองหก ดี นะครับอ่าก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ว่าเมื่อครู่เนี่ยผมทำการทดสอบพิมพ์นะครับ เจ้าตัวบาร์โค้ดเนี่ยเป็นแบบรัวมาเลยนะครับ ผมสั่งพิมพ์จริงๆ สั่งได้ยาวนะครับนี่ผมสั่งแค่นี้ให้ดูก่อน จะสั่งให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้กระดาษที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้ผมใช้เป็นกระดาษแบบสามแถวนะครับ ก็คือเป็นตัวก้อนใหญ่อย่างนี้เลยอ่านะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าตัวเครื่องเนี่ยผมจะเล่าสเปคตัวเครื่องให้ฟังนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยนะครับจะพิมพ์ความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวช่องนี้นะครับอยู่ที่ ยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยแปด มิลนะครับ ก็คือสามารถเลือกใช้เนี่ยนะครับ เจ้าตัวกระดาษนะครับ ได้ตั้งแต่ไซส์เล็กที่สุดนะครับ ยันเจ้าตัวไซส์ใหญ่สุดอย่างตัวนี้เลยนะครับพูดง่ายๆว่าความกว้างเนี่ยนะครับรองรับกระดาษที่ หนึ่งร้อยแปด มิลเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมใส่ตัวกว้างสุดเลยนะครับ ก็คือกว้างอย่างนี้เลยนะครับอ่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถ feed อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตพิมพ์ให้ดูนะครับ แล้วก็ทั้งไซส์แบบนี้แล้วก็แล้วก็ไซส์แบบนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็นำไปสแกนสินค้าให้ดูด้วยว่ามันสแกนได้จริงนะครับ กับตัวระบบ POSPOS นะครับ กับเจ้าตัวเครื่องพิมพ์ Xprinter XP ดี ที สี่สองหก วี นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตฉีกออกก่อนนะครับ จะเป็นแบบฉีกมือนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนิดหนึ่งนะครับอ่าในส่วนนี้นะครับ ตัวเครื่องจะเป็นแบบ ยู เอส บี แล้วก็มีสาย power เข้ามานะครับ ตัวปลั๊กเนี่ยเป็นแบบปลั๊กสามตาความยาวประมาณ สอง เมตรนะครับ แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปิดสวิตช์เนี่ยอยู่ด้านหลังบริเวณนี้เลยนะครับ การเชื่อมต่อก็ใช้ ยู เอส บี ต่อเข้ากับเครื่องคอม พี ซี Windows เท่านั้นนะครับ ลง driver ให้เรียบร้อย ในส่วนนี้มีคลิปวิดีโอสอนอีกทีแยกอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ต่อกับเครื่องคอมเรียบร้อย เครื่องนี้ผม set up ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาพามาดูวิธีการพิมพ์ผ่านตัวระบบ POSPOS นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกระดาษไซส์เล็กให้ดูด้วยนะครับ โอเคครับ เริ่มจากการพิมพ์ผ่านตัวระบบ POSPOS เลยนะครับ ก็มาที่ร้านของผมนะครับ ผมทำการเลือกสินค้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพิมพ์ตัวไหนผมก็ติ๊กเลือกเข้าไปนะครับ พิมพ์ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็สามารถติ๊กเลือกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูจัดการตรงนี้วิธีนะครับ จริงๆมีมีอยู่ในคลิปวิดีโอวิธีการพิมพ์บาร์โค้ดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ผมจะพิมพ์สองชุดแล้วกันนะครับ กดสั่งพิมพ์นะครับ อ่า ก็จะออกมาทั้งหมดสองชุดนะครับ ตามที่ผมพิมพ์ เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้นะครับ ไปสแกนให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวผมฉีกก่อนนะครับ โอเค ผมได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมาที่ตัวระบบ POSPOS ของเรานะครับ อันนี้เป็นร้านของผมเองที่เป็นรหัสบาร์โค้ดที่อยู่ในนี้นะครับ ผมทดสอบเจ้าตัวเครื่องสแกนบาร์โค้ดตัวนี้นะครับ อ่า สังเกตว่าสแกนได้นะครับ เนื่องจากตัวบาร์โค้ดเนี่ยผมไม่ได้ฉีกออกมาจากกันนะครับ คือมันติดกัน ก็เลยเดี๋ยวผมจะเจาะจงไปเลยสักตัวหนึ่งนะครับ อย่างเช่นอ่าเป็นเสื้ออ่าเป็นแก้วน้ำแล้วกันนะครับ อ่าครับ ให้ดูที่มือผมนะครับ จะเคลียร์หน้าจอก่อนนะครับ เอาใหม่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมดึงมาจากตัวนี้นะครับ เป็นแก้วน้ำสมมติว่า ผมพิมพ์บาร์โค้ดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ติดไปกับตัวสินค้าของผมนะครับ ติดปุ๊บเนี่ย เราก็จะเอาไปสแกนใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการสแกนครับ อ่า สังเกตเข้ามาแล้วนะครับ สองชิ้น แล้วผมจะสแกนต่อนะครับ อ่า อันนี้คือผมสแกนตัวเดียวรัวนะครับ ต่อมาเปลี่ยนมั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะสแกนเป็น อ่า เมื่อสักครู่เป็นแก้วน้ำ เดี๋ยวผมเอาเป็นปั๊มน้ำแล้วกันนะครับ นี่ผมดึงปั๊มน้ำออกมาแล้วนะครับ อยู่ที่มือผมนะครับ อ่า นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็นตัวปั๊มน้ำนะครับ โอเค ก็สแกนได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่มีตัวสินค้าเยอะๆเนี่ย แล้วก็ จำอ่าต้องการทำตัวบาร์โค้ดเพื่อแปะสินค้านะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นผมมีบาร์โค้ดแล้วก็มาแปะกับตัวสินค้าของผม อันนี้ที่นี้เป็นไม้บรรทัด แต่ว่าจำลองให้ดูนะครับ ก็จะทำลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ในการแปะสินค้าของในร้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ พิมพ์บาร์โค้ดมาแปะแล้วก็นำมาสแกนได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูวิธีการ พิมพ์เพื่อใช้งานกับตัวกระดาษที่ไซส์เล็กลงมามั่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกระดาษตัวนี้กับตัวนี้นะครับ ความกว้างของบาร์โค้ดเนี่ยใกล้เคียงกันเลย ตัวเล็ก แต่เพียงแค่ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนี้ ใช้นิดเดียว ก็เลือกซื้อตัวที่เป็นม้วนสติกเกอร์ม้วนเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก็คือพูดง่ายๆใส่ให้ดูด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคันโยกเพื่อเปิดตัวฝาพิมพ์ออกนะ ฝาเครื่องออกนะครับ แล้วก็กดเบาๆนะครับ สองฝั่งนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ เพื่อง้างขึ้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขี้ยวนะครับ ให้เราลูดออกนะครับ ลูดออก นะครับ แล้วก็ ดึงกระดาษออกมานะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเขี้ยวนะครับ โทษนะครับ มันจะเป็นเขี้ยว เราใช้อันเล็กเราก็เลื่อนมาแค่นี้ ใช้อันใหญ่ก็เลื่อนออกไปนะครับ ต่อมาเราก็เอากระดาษออกมาด้วยครับ ตัวกระดาษนะครับ จะมาพร้อมแกนใส่กระดาษนะครับ เราก็ทำการแกะแกนออกมานะครับ แกนจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ อันนี้เป็นม้วนเก่านะครับ เป็นม้วนสามแถว อันนี้ก็สามารถซื้อจากเราได้เหมือนกันนะครับ พิมพ์เยอะๆเนี่ยสั่งพิมพ์ทีเดียวแบบตัวนี้เลยนะครับ แนะนำนะครับ โอเค นี่จะเป็นแกนกระดาษที่แถมมาให้กับในเครื่องนะครับ วิธีใช้งานเนี่ย เราก็ใส่ซ้ายขวาเข้าไปง่ายๆอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้เลย อ่า แต่ทีนี้เราต้องใส่สติกเกอร์เข้าไปด้วยนะครับ ผมก็เอาออกฝั่งหนึ่งก่อน แล้วก็ จับเจ้าม้วนสติกเกอร์เข้าไปตรงนี้นะครับ แค่สวมเข้าไป แล้วก็ล็อกมัน จริงๆตรงนี้ไม่ต้องล็อกแน่นมากนะครับ เอาให้มัน พอไม่ขยับเฉยๆ ให้มันกลางๆ แล้วพอเราใส่เข้าไปเนี่ยปุ๊บ ตัวบังคับตัวสีเหลืองเนี่ยนะครับ ตัวแกนมันเนี่ยจะบล็อกให้มันอยู่กลางเองนะครับ ตรงนี้เลื่อนเข้ามานะครับ ตรงนี้อย่ารัดแน่นมากนะครับ ถ้ารัดแน่นมากเนี่ยมันจะติดนะครับ เอาให้มันพอมีช่องไฟนะครับ แล้วก็ปรับให้มัน พอดีนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมานิดนึงให้มันคาบไว้อย่างนี้นะครับ ในลักษณะนี้ถือว่าใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดฝาลงมาเลยนะครับ ปิดฝาให้แน่นนะครับ สังเกตว่ามันจะมีกระดาษไหลออกมา ผมลองกดฟีดดู นะครับ จะไหลออกมาอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะสั่งพิมพ์ให้ดูด้วยแบบตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ กระดาษมีให้เลือกหลายไซส์นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ วิธีตั้งค่าตัวในส่วนนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งก็คือเรามีจัดทำคลิปวิดีโอ พวกนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถดูในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำแบบเร็วๆนิดหนึ่งนะครับ จริงๆมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษ เราจะใช้กระดาษไซส์ไหนเนี่ย เราก็มาเพิ่มตรงนี้ครับ อ่า ความกว้างเท่าไหร่ สูงเท่าไหร่ ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย แต่ในเคสเนี้ยผม วัดมาเรียบร้อยแล้ว ของผมก็คือ สามสิบคูณยี่สิบ นะครับ กว้าง สามสิบคูณยี่สิบ อ่า แล้วผมกดบันทึก ลอง print test ดูก่อนนะครับ อ่า สังเกตเห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ ตัว test ผมออกมาแล้ว ผม test ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าอยู่ใน อ่า กระดาษตัวกระดาษนี้ถือว่าใช้ได้ครับ แบบนี้คือพร้อมใช้นะครับ แค่นี้เลย การเปลี่ยนกระดาษนะครับ ว่าเราจะใช้ไซส์ไหนเนี่ย ทำแค่นี้เลย ต่อมานะครับ ผมจะทำการสั่งพิมพ์ผ่านตัวระบบ POSPOS นะครับ ผมต้องขออนุญาตมาตั้งค่าตรงนี้ก่อนว่าผมจะใช้เป็นกระดาษไซส์ สามสิบ ยี่สิบ นะครับ ตรงนี้มีโปรไฟล์ให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจะใช้ไซส์ไหนก็ตั้งผ่านตัวระบบได้เหมือนกัน ต้องตั้งทั้งหมดสองที่นะครับ ที่ตัวปรินเตอร์กับที่ตัวระบบนะครับ ก็กดบันทึกด้วยนะครับ อ่า นี่มีคลิปสอนนะครับ ไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วผมก็มาเลือกสินค้าเหมือนเดิมครับ ผมจะปริ้นสัก อ่า เท่านี้แล้วกัน สั่งพิมพ์ นะครับ เช็คความเรียบร้อยนิดนึง นะครับ แล้วก็กดพิมพ์ เห็นไหมครับ ออกมาแล้วนะครับ อันนี้น้อยไป เดี๋ยวผมจะสั่งเยอะๆเลย รัวไปเลยนะครับ แล้วให้กล้องดูที่ตัวเจ้าเครื่องพิมพ์ไว้นะครับ ความรวดเร็วในการพิมพ์เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ก็คือค่อนข้างจะเร็วมากๆนะครับ โอเค ผมจะสั่งพิมพ์สักสิบชุดเลยแล้วกันรอบนี้ พิมพ์กันไปได้เลยนะครับ ยาวๆนะครับ เวลาเราสั่งพิมพ์เห็นไหมครับ อ่า นี่ นี่คือ แล้วผมจะสแกนให้ดูด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่พิมพ์อย่างเดียว โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ฉีกมาก่อนนะครับ หลังจากที่ผมฉีกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสแกนให้ดูกันนะครับ ก็ นี่เป็นเครื่องสแกนบาร์โค้ดผมแล้วผมเปิดระบบตัว POS ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือพร้อมสำหรับการขายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีสินค้าใดๆ อ่า นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มสแกนนะครับ แก้วน้ำ นะครับ เบอร์เกอร์นะครับ เสื้อยืด อ่า ไขควง นะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวให้ดู ให้กล้องดูที่ตัวสแกนอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า แบบนี้เลยนะครับ ก็รายการสินค้าเนี่ยก็จะเข้ามาอยู่ในตะกร้าสินค้าแบบนี้นะครับ ก็คือ เหมือนเราเลือกกดเลือกสินค้า แต่ว่าเราใช้วิธีการสแกนนะครับ ในสถานการณ์จริงเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยนะครับ เราก็จะนำไปแปะกับตัวสินค้าของเรานะครับ อ่า แล้วก็มาสแกนกันเพื่อที่จะเข้าตัวระบบ POS แล้วก็กดชำระเงินตามขั้นตอนนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ในการรีวิวนะครับ เจ้าตัวเครื่องพิมพ์ สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดนะครับ Xprinter เอ็กซ์ พี สี่สองหก ดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวไซส์กระดาษนะครับ ผมให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวไซส์แบบนี้นะครับ เลือกซื้อไซส์กระดาษได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแถวยาวแบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เอาไว้พิมพ์ แบบหลายๆใบนะครับ หรือว่า ต้องการจะแปะสติ๊กเกอร์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็เลือกไซส์กระดาษ ที่มันใหญ่ขึ้นแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ ตัวระบบนะครับ POS นะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์นะครับ POSPOS ดอท โค นะครับ หรือว่าสามารถแอดไลน์เนี่ยมาสอบถามได้ที่ แอท POSPOS ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ